เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Piece Warriors 4 กันนั่นเองครับวันนี้เราอยู่กับฉากสุดมันกันอีกแล้วครับและฉากสุดมันวันนี้ก็คือเจตนารมณ์ของ S ครับของขวัญแด่ยุคสมัยใหม่นั่นเองครับเป็นฉากสุดท้ายนะครับผมของสงครามมารีนฟอร์ดนั่นเองครับซึ่งวันนี้ผมจะเล่นเป็นแชงคูสนะครับผมเพื่อเอาไปหยุดสงครามมารีนฟอร์ดนั่นเองครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าฉากนี้จะเป็นยังไงครับเอาละครับถ้าพร้อมกันแล้วเราตัดเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับผม
エースの弟を連れてこい。
ตามน้องชายของเอสไปจินเบ
そいつの命は俺たちが守る。
ชีวิตของหมอนั่นน่ะ พวกเราจะปกป้องเองอันนี้คือหลังจากที่เอสถูกฆ่าไปแล้วนะครับ
わかった。ルフィ君、
เข้าใจแล้วลูฟี่คุง
気をしっかり持て。
ขอให้อยู่รอดปลอดภัยนะ
おい、あそこにいるのは誰だ。
เฮ้ยอยู่ตรงนั้นนะใครเนี่ย เซฮ่าฮ่าฮ่า
久しいな。
ไม่ได้เจอกันนานนะ
死に目に会えそうでよかったぜ、親父。
ค่อยยังชั่วที่ได้เจอกันตอนใกล้ตายนะพ่อ
黒ひげ海賊団。
โจรสลัดหนวดดำเหรอ
てめえだけは息子とは読めねえな、ティーチ。
มีแค่แกเท่านั้นที่ฉันไม่เรียกว่าลูกทีส
俺の船のたった一つの鉄のルールを破り、
แกละเมิดกฎเหล็กเพียงข้อเดียวของเรือฉัน ก็คือ
お前は仲間を殺した。
การเข็นฆ่าพวกพ้อง
このバカの命を取っては俺がけじめをつける。
ฉันจะเอาชีวิตเจ้าบ้านี่เพื่อรับผิดชอบ
ぜは
เสฮ่าฮ่าฮ่า
望むところだ。
กำลังต้องการอยู่พอดี
やってみやがれ。
ก็ลองทำดูสิวิฮ่าฮ่าฮ่าไอ้แก๊งนี้มันหัวเราะแปลกๆวะ
次から次へと。
มากันเรื่อยๆเลย
だがルフィ君を巻き込むわけにはいかん。
แต่จะให้ลูฟี่คุงโดนลูกหลงไปด้วยไม่ได้
麦わら屋をこっちへ預けろ。
เอาหมวกฟางมาฝากไว้ที่นี่ก่อน
お前さん。
นายเป็นใครกัน
麦わら屋とは
เคยเป็นศัตรูกับหมวกฟางมาก่อน
いずれは敵だが悪縁も縁。
แต่โชคชะตาเลวร้ายก็ยังเป็นโชคชะตา
こんなところで死なれてもつまらねえ。
ถ้ามาตายในที่แบบนี้ก็น่าเบื่อแย่
そいつをここから逃がす。
จะพาเจ้านั่นหนีไปจากที่นี่
一旦俺に預けろ。
ฝากไว้กับฉันก่อน
俺は医者だ。
ฉันเป็นหมอ
まだルフィ君の意識が戻らん。
ลูฟี่คุงยังไม่ได้สติ
担いでそっちへ連れて行く。
เดี๋ยวจะแบกไปทางนั้น
すぐに手当てが必要じゃ。
เขาต้องการการรักษาเดี๋ยวนี้เลย
それでいい。
ได้ ให้เป็นหน้าที่ฉันเอง
任せておけ。
โอเคครับตัดเข้ามาอยู่ในเกมบาร์กี้กำลังย้ายลูฟี่ที่หมดสตินะครับเพื่อที่ออกจากเขตนี้นั่นเอง
早く麦わら屋を運んでこい。
ทางนี้พาหมวกฟางไปทางนี้เร็ว มาเดี๋ยวฉันจะเป็นคนหยุดสงครามนี้เอง ทำไมฉันต้องมาแบกเจ้าหมวกฟางนี่ด้วยล่ะเนี่ย
花の
ขอโทษนะจมูกแดง
周りの敵をどうにかして進むんじゃ。
จัดการศัตรูรอบๆแล้วมุ่งหน้าไปกันต่อเถอะ เดี๋ยวฉันหยุดเองบาร์กี้ไม่ต้องสนใจเพื่อนเก่านี่ไงมาดิมาดิมาดิ ผมบอกเลยตอนนี้เล่นแชงคูสเป็นอะไรที่มันสุดแล้วนะครับฉากนี้นี่ไงเรา <laughs> จริงๆแชงคูสมันมาทีหลังนะครับแต่ว่าอันนี้เราแฝงตัวเอาแชงคูสเข้ามาเล่นเอามาหยุดก่อนเลย
俺と戦うってんだ。
จะสู้กับข้าเนี่ย
覚悟はできてんだ。
เตรียมใจไว้หรือยัง
ぜは
เซฮ่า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 
あんたの時代を終わらせに来たんだ。
ฉันมาจบยุคของคุณให้แล้วไงล่ะ วิฮ่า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 
俺も行く。
ฉันก็จะไปด้วย แม่งเอ้ยพวกนี้มันจะมาชิงพลังของหนวดขาวนะครับ ตอนนี้เราก็มีหน้าที่หยุดสงครามมารีนฟอร์ดในรูปแบบของเรา จริงๆอันนี้เป็นอีกมุมหนึ่งแล้วกัน
道が開け。
<laughs> เป็นอีกมุมหนึ่ง
今のうちに進もう。
เยี่ยมทางเปิดแล้วตอนนี้แหละรีบไปเลย
馬の骨だか知らねえ。
ถึงไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหนก็เถอะ
あいつのとこまで逃がしゃいいんだよな。
หนีไปหาเจ้าหมอนั่นก็พอแล้วใช่ไหมล่ะ รอนะครับต้องไปตามรอนะครับตอนนี้เพราะว่าเอาลูฟี่ไปรักษากับรอน่าจะ work สุด โอเคเส้นทางนี้เส้นทางลาวา
じゃああっちの道から。
งั้น เริ่มจากทางนั้นเดี๋ยวเฮ้ย มีคิสรุอยู่นี่หว่า <laughs> ทางนี้มีคิสรุสู้กับคอโคไดอยู่
じゃがもう一つの道はかなり遠回り。
งั้นก็อีกทางนึงจะอ้อมไปไกลหน่อย
どちらから進むべき。
ไปทางไหนก่อนดี โอเคงั้นก็ไปทางนี้แหละครับเอาไอ้ตัวเบิ่มเบิ่มนี่ก่อนเลยเจอสับสับหน่อยเป็นไง เอาละฉันเปิดทางให้แล้วมาเลยบากี้ มาเลยเจ้าฉลาม
傷ついたルフィ君を連れたまま
สู้กับพลเรือเอกทั้งที่ยังพาลูฟี่คุงที่บาดเจ็บอยู่มาด้วยไม่ได้
大将の相手などでこちらから進むぞ。
เริ่มจากทางนี้ละกันใช่เราอย่าไปทางนู้นเลย
こっちには大将なんて
จริงๆเราสามารถเลือกไปทางนู้นได้แต่ว่าเราจะได้สู้กับกิสรุนะครับแต่ก็ไม่ต่างกันมาทางนี้เราก็ได้สู้กับอาคาอินุเหมือนกันผมก็เลยเลือกนี่ไงเลือกแชงคูสมา อันนี้ถือว่าเป็นอีกมุมหนึ่งแล้วกันที่แชงคูสมาแล้วแต่ว่าทุกคนยังไม่เห็น <laughs> มันหยุดสงครามมารินฟอร์ดครับโอเคตรงนี้ต้องรอบากี้กับจินเบย์เดินมานะครับโอเคผมนำทางไปก่อนแล้วกัน มานี่เลยนำทางจัดการพวกหัวหน้าทหารเรือ มา ไอ้พวกทหารเรือมานี่ขอสับหน่อยแล้วกัน
今
ขอหน่อยขอหน่อยดิขอหน่อยดิเอาให้ล่วง พวกบากี้จะได้เดินสะดวกครับตอนนี้เคลียร์ทางเคลียร์ทางให้เคลียร์ทางให้ ชาร์จดาบหน่อยแล้วกันมาพี่เบิ้มพี่เบิ้มก็ต้องเจอขอสับหน่อยอุ้ย อุ้ยเอาเรื่องนี่ ใช้ได้เลย แต่ยังคงต้องฝึกอีกเยอะโอเค ไปนำทางนำทางเขาเรียกว่านำทางไปก่อนนำทางไปก่อน โอเคเอ้ยเดี๋ยวข้างหลังมันมีเรื่องข้างหลังมีเรื่อง โอ้ยแล้วมันมาจากไหนวะเนี่ยเมื่อกี้ผมก็เคลียร์ทางหมดเลยดีกว่า อยู่ดีโผล่มาจากไหนวะเนี่ยเอาละถ้าโผล่มาอย่างนี้แล้วก็ ฉันขอใช้ท่านี้หน่อยแล้วกัน อาคีราชันยังไงล่ะฟาดฟันเอ้าไม่โดนใครเลยวะนี่ไงล่ะนี่ฟันธรรมดาก็พอแล้วพวกนี้ฟันธรรมดาก็พอแล้วฟันธรรมดาก็พอแล้ว โคตรแรง ท่าของแชงคูสมันอย่างแรง โอเคเรียบร้อยครับมุ่งหน้าไปข้างหน้าต่อไปถึงจะอ้อมแต่เราก็เลี่ยงการเจอพวกพลเอกนะครับผม พวกแปซิฟิสต้าปรากฏตัวแล้วน่าจะได้เจอแน่เลยวะ เริ่มทำการไล่ตามมังกี้ดีลูฟี่ได้ แม่งเอ้ยมันมาแล้ว เอาไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกันอยู่กับแชงคูสไม่ต้องกลัว
どうにも敵が多すぎる。
ศัตรูเยอะเกินไปอะถ้าเป็นแบบนี้มันไม่จบไม่สิ้นหรอกนะ
出ればわしの土俵じゃ。
ถ้าไปถึงทะเลก็เป็นสนามของข้าแล้ว
逆だ。
ส่วนฉันมันตรงกันข้ามเว้ยเจ้าโง่ แต่คงต้องหนีไปแล้วนะ
あんたを心より尊敬し憧れてた。
ฉันเคยเคารพคุณจากใจ และหลงไหลคุณมากเลย แต่คุณมันแก่ไปแล้ว
処刑されゆく部下一人救えねえほどにな。
แก่ขนาดที่ช่วยลูกน้องแค่คนเดียวที่กำลังจะถูกประหารไม่ได้ยังไงล่ะ เชื่อมั่นจนเกินไปไม่รอบคอบ
お前の弱点。
มันคือจุดอ่อนของแก เอาไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกัน เอาไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกัน ผมจะพยายามอ่านเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องแล้วกันนะครับ ตอนนี้หนวดขาวก็กำลังจะสู้กับหนวดดำนั่นเองครับ เริ่มการทำลายล้าง ไหนอะแปซิฟิสต้าอยู่ไหน เดี๋ยวก่อน เอาไอ้ตัวนี้ก่อนแล้วกัน เอาไอ้หมอนี่ก่อน หมอนี่ก่อน มานี่ก่อน ขอชาร์จพลังดาบ ขอชาร์จพลังดาบด้วยแล้วกัน เอาไอ้หมอนี่ให้ร่วงก่อนแล้วกันครับ โอเค เรียบร้อย โอเค ไปทางไหนต่อ อ๋อ อยู่นี่ นี่ ลูฟี่กำลังโดน ลูฟี่กำลังโดน แปซิฟิสต้าอยู่นี่ครับ โอเค ล็อกเป้าแล้ว เอานี่ไปเลยแล้วกัน นี่ ขอสับหน่อย วิไม่เข้าเลยเหรอ โคตรถึก เดี๋ยว นี่ไง ขอสับอีกหนึ่งทีแล้วกัน โหโคตรแรง ถึกแค่ไหนโดนท่าเมื่อกี้ไปก็ร่วงหมด เอาละ เจอฮาคิราชันหน่อย ฟาดฟัน เรียบร้อย ล่วงคู่ แปซิฟิสต้าก็ล่วงได้ โห ถือว่ากระจอกเลยสำหรับแชงคูสนะครับ <laughs> เอาจริงๆแล้ว โอเค นำทาง ไปต่อ อีวานคอฟล่าถอยไปแล้วครับ ตอนนี้ <laughs> ลูฟี่โดนบากี้มันอุ้มอยู่ ไม่ต้องมาสนใจฉันรีบไปได้แล้ว ทำภารกิจต่อ มันจะมีอีกเหรอวะ พวกปาซิฟิสต้าเริ่มเคลื่อนทัพไปหาบากี้แล้ว แสดงว่าเดี๋ยวมันต้องมาหาบากี้ มาดิ เอาไอ้พวกนี้ก่อนแล้วกัน มาเหอะ ตอนนี้ได้หมดอะ ได้หมดอะ เฮ้ย มาแล้ววะอาคาอินุอย่างนั้นเหรอ มานี่ดิ มาอาคาอินุเหรอ ก็ข้าบอกว่าจะไม่ปล่อยให้หนีไปไง เลิกคิดจะมีชีวิตอยู่ต่อไปสักทีเจ้าพวกโง่ นี่ไงล่ะ ใคร พูดกับใคร พูดกับใคร อุ๊ย เปิดพลังเหรอ เปิดพลังเหรอ อีกนิดเดียวแท้ๆเลย ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องกังวลจินเบ เจอฉันนี่ นี่เลยช็อตแล้วฟาดฟัน อุ้ยแต่ว่ามันมีพลังไอ้นี่วะผลปีศาจ นี่ไงล่ะผลปีศาจแล้วไง เจอฮาคิ ฮาคิที่แข็งกว่าย่อมฟันทะลุกว่าอยู่แล้ว ฟันไม่เป็นไรหรอ ฟันไม่เป็นไรหรอ นี่ไงล่ะเกาะแตก เกาะแตก นี่ เอาเรามาเจอท่าสุดท้ายของฉันหน่อยเป็นยังไง เจอนี่ สับลงกลางกระบาลไปเลย เรียบร้อย อาคาอินุแป๊บเดียวร่วง <laughs> แป๊บเดียวร่วงไปเลย เกะกะจริงๆ แกนั่นแหละเกะกะอาคาอินุ จัดการอาคาอินุสำเร็จแล้วครับ เป็นบอสในฉากนี้นั่นเอง ซึ่งเป็นบอสที่โคตรกาก ตอนนี้แหละผ่านไปได้แล้ว สับขอสับหน่อยแล้วกัน ในที่สุดก็รอดจากนรกสักที มารีนฟอร์ดน่ากลัวเกิน <laughs> โอเคเข้าฉาก cutscene ครับ ตอนนี้หนวดขาวยับนะครับผม โดนมาเยอะจริงๆไม่ใช่เจ้าหรอก
お前じゃねえんだ。ロジャーが待ってる男は。
ชายที่โรเจอร์เฝ้ารออยู่เนี่ย
まだ生きてんのかよ。
ยังมีชีวิตอยู่อีกแล้วเนี่ย
ロジャーの意志を継ぐ者たちがいるよ。
เหมือนที่มีคนมาสานต่อเจตนาของโรเจอร์
いずれエースの意志を継ぐ者も現れる。
สักวันก็ต้องมีคนมาสานต่อเจตนาของเอสปรากฏตัวขึ้น
血縁を断てど、
ถึงสายเลือดจะขาดไป
あいつらの炎が消えることはねえ。
แต่ไฟของเจ้าพวกนั้นไม่มีวันมอดไปหรอก
そしていつの日、
แล้วสักวันหนึ่ง
すべてを背負って世界に挑む者が現れる。
ก็จะมีผู้ที่แบกรับทุกอย่างเข้ามาสู้กับโลกปรากฏตัวขึ้น
興味はねえ。
ถึงข้าจะไม่สนใจก็เถอะ
あの宝を見つけた時、世界はひっくり返るのさ。誰かが見つけ出す。
แต่ยามที่ได้พบสมบัตินั้น โลกจะต้องเปลี่ยนไป ใครสักคนจะต้องเจอมัน
その日は必ず。
ต้องมีวันนั้นอย่างแน่นอน มันจะพูดแล้ว
ワンピースは
One Piece นะ
実在する。
มันมีอยู่จริง
さらばだ、
ลาก่อนพวกลูกๆของข้า
息子たち。
เรียบร้อยครับนี่เป็นฉากตายของหนวดขาวนั่นเอง
死んでやがる。
ตายทั้งที่
立ったまんま。
ยืนเนี่ยนะ
白ひげ海賊団船長、
หัวหน้ากลุ่มโจรสลัดหนวดขาวโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่
大海賊エドワード・ニューゲート、
เอ็ดเวิร์ด นิวเกต
通称
ฉายา
白ひげ。
หนวดขาว
マリンフォード頂上決戦にて
ได้เสียชีวิตลงในมหาสงครามมารีนฟอร์ด
死亡。
さあ
<laughs> เอาละมาเริ่มกันเลย
始めるぞ。
แม่งชั่วจริงๆ
見せてやるよ、
ฉันจะแสดงโชว์สุดพิเศษให้ดูเอง
最高のショー。
เรียบร้อยมันเอาผ้าคลุมหนวดดำไปแล้ว ผมว่าเกมนี้น่าจะทำฉากออกมาได้ดีสุดแล้วในบรรดาเกมวันพีซนะครับผมชอบสุดแล้ว
黒ひげが出てきたぞ。
หนวดดำมันออกมาแล้วจะทำอะไรอ่ะ
おめえらに
ฉันจะแสดงพลัง
俺の力ってもんを見せておこう。
ของฉันให้พวกแกดู Black Hole เรียบร้อยหูทำเอฟเฟกต์สวยใช่ไหม
俺の闇闇闇の力、
นี่แหละคือพลังของผลยามิยามิของฉันจากนั้นก็
そして
あの構え。
ท่านั้นมัน เอ้ยแม่งดูดพลังมาแล้ว เรียบร้อยผลสั่นสะเทือน
親父の能力。
พลังของพ่อนี่ เซ
すべてを無に返す闇の引力、
แรงดึงดูดความมืดที่นำทุกอย่างไปสู่ความว่างเปล่า
すべてを破壊する自信の力、
พลังแผ่นดินไหวที่ทำลายได้ทุกสิ่ง
俺こそが最強だ。
ฉันผู้นี้แหละคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด
この世界の未来は決まった。そう、
อนาคตของโลกน่ะ มันถูกกำหนดไว้แล้ว
ここから先は
ใช่หลังจากนี้ไป
俺の時代だ。
มันคือยุคของฉันเอง โอ้ยยุคของใครนะพูดใหม่ดิ พูดใหม่ดิมาดิ
痛快な能力、
เป็นพลังที่สะใจจริงๆพลังมันล้นออกมาจากข้างใน
力が体の中から湧き上がってきやがる。最強の力を手に入れた俺を
นี่ไงล้นเหรอ ลองมาหยุดฉัน ที่ได้พลังที่แข็งแกร่งที่สุดมาอยู่ในมือดูสิอยู่แล้วอยู่แล้ว โดนเจ้าตัวยุ่งยากหมายหัวจนได้ ถ้าไม่จัดการเจ้านี่คงหนีไปไม่ได้สินะ เดี๋ยวจัดการเองไม่ต้องห่วงเลยจินเบแค่แบบคอยตอดพอคอยตอดพอเดี๋ยวจัดการให้เองเดี๋ยวจัดการให้เองไอ้หมอนี่มันไม่ขนามือ ของฉันหรอก ขอสับหน่อยละกัน เฮ้ยฮ่าฮ่าฮ่า
しても無駄だ。
ถึงมาขวางกระเป๋าประโยชน์ ถ้าจะจมมันให้หมดทุกคนเลย จมใครจมใครพูดใหม่ดิจมใคร จมใครจะจมใครจะจมใคร อย่าไปโดนความมืดที่เจ้านั่นสร้างขึ้น ถ้าไม่หลบจะถูกปิดชีพเอาได้ไม่โดนหรอกโดนก็โดนดิโดนมันทำอะไรได้พลังมันกระจอกไงพลังมันเป็นพลังขี้ขาด
このマリンフォードを沈めてやろう。
ฉันจะทำให้พวกแกจมไปพร้อมกับมารีนฟอร์ดแห่งนี้เอง อะไรวะเนี่ย อุ้ยแม่งแยกแผ่นดินที่ใช้พลังของผลกูรากูราครับ ก็คือผลสั่นสะเทือนทำให้มัน เขาเรียกว่า แผ่นดินเหลือน้อยลง โอ้แล้วแม่งก็มีผล black hole black hole อุ้ยโดนดูด โอ้ย แม่งเอ้ยโอ้ยกูแม่งกูรากูราต่อได้ดิได้ดินี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่แหละฟันเกาะแตกฟันเกาะแตกขอใช้ดาบธรรมดาไม่ต้องมีผลแรงนั่นน่ะแชงคูสไม่ต้องมีผลอะไรทั้งนั้นเรียบร้อยเกาะแตกเกาะแตกแล้วเอาละฟันสับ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 อย่างเดียวสับอย่างเดียวสับอย่างเดียว
力
พลังแผ่นดินไหว
発食らって
ลองรับมันไปอีกรอบไหมก็เอามาดิอุ้ยอ๋อมันคือมันใช้อีกแล้ว พื้นที่เหลือน้อยลงอีกแล้วครับ โอเคภูมิประเทศส่วนหนึ่งเปลี่ยนไปด้วยพลังพิเศษของผลกุระกุระของทีสเป็นของทีสไปแล้วจริงๆต้องเป็นของหนวดขาวเอาพลังไปฟันไม่โดนกันเจอท่านี้แล้วกัน ขอจิ้มหน่อยแล้วกันเนอะ เอานี่ไปอีกรอบนึง แล้วไงแล้วไงมันทำอะไรฉันไม่ได้ฉันขอปิดฉากด้วยท่านี้แล้วกันนะทิส เอาละ ชูดาบขึ้นแล้วสับลง เรียบร้อยเลือดหมด เข้า cutscene เป็นยังไง
誰も俺を止められねえ。
ไม่มีใครหยุดฉันได้
全てを壊し
ฉันจะทำลายทุกอย่าง ดูดกลืนมันให้หมด อาใครนุมาปะ มาหาใครอะ มาหามองโก้ครับ
海賊という悪を許すな。
อย่ายอมความชั่วร้ายที่เรียกว่าโจรสลัด ปะทะกันแล้ว ลูฟี่กระดูกคิ้วไปแล้ว เร็วเข้าพาหมวกฟางมานี่
置いてきなよ、
ทิ้งหมวกฟางลูฟี่
麦わらのルフィをさ。
ไว้ที่นี่เถอะนะ
そこまでだ。
หยุดกันได้แล้ว
もうやめましょうよ。
พอเถอะ
これ以上戦うの
อย่าสู้กันไปมากกว่านี้เลย
やめましょうよ。命が
มันน่าเสียดายชีวิตนะ
もったいない。
数秒
ทำเอาเสียเวลาไปหลายวิเลยฮะ
無駄にした
กองทัพเรือน่ะไม่ต้องการทหารเรือ
正しくもない海兵は海軍にはいらん。
ที่ไม่ชอบธรรมหรอกนะพูดออกไปแล้วสิ่งที่อยากบอกไม่เสียใจเลยสักนิด
言わない。
นี่แหละฉันมาแล้ว
よくやった、若い海兵。
ทำได้ดีนี่เจ้าหนูทหารเรือ
お前が命を懸けて生み出した勇気ある数秒は、
ชั่ววินาทีแห่งความกล้าที่นายเดิมพันมันด้วยชีวิต
良くか悪か、
ไม่ว่าจะดีหรือร้าย
この世界の運命を大きく変えた。
มันก็ได้เปลี่ยนโชคชะตาของโลกนี้ไปแล้ว
なんで
ทำไม
ここに四皇が。
สี่จักรพรรดิถึงมาอยู่ที่นี่ได้
赤髪のシャンクスだ。
นั่นมันผมแดงแชงคูสนี่ ลืมหมวกฟางแล้วลูฟี่
この戦争を
ฉันมาเพื่อ
終わらせに来た。
หยุดสงครามนี้
バギー、
บากี้
そいつをルフィに。
เอาไอ้นี่ไปให้ลูฟี่ที
ん？
เฮ้อ
麦わら？
หมวกฟางเหรอ
お前にあげたい宝の地図があるんだ。
ฉันมีแผนที่สมบัติให้นายด้วยนะ
本当かおい、
จริงเหรอ
待ってろ、届ける。
เฮ้ยรอก่อนเดี๋ยวฉันเอาไปให้ <laughs> เห็นแก่สมบัติจริงๆ
まだ暴れ足りねえ奴らいるのなら
ถ้าใครยังอาละวาดไม่พอก็เข้ามาเลย
来い。俺たちが相手をしてやる。
พวกเราจะเป็นคู่มือให้เอง
どうだ、ティーチ。
ว่าไงทีส
いや、
ไม่สิ
黒ひげ。
หนวดดำ สิ
やめとこう。
<laughs> ไม่เอาดีกว่า
まだ時期が早い。
มันยังไม่ถึงเวลา โถ่เอ้ย ปอดแหกโคตรๆ เอาพลังเขาแล้วหนี
全員、この場は俺の顔を立ててもらう。
ทุกคน ขอให้เห็นแก่หน้าฉันด้วยที่นี่
戦争は
สงคราม
終わりだ。
ได้จบลงแล้ว เรียบร้อยครับ และนี่ก็คือฉากสุดมันในวันนี้นั่นเองครับก็คือแชงคูสมาหยุดสงครามมารินฟอร์ดได้ทันนั่นเองนะครับผมมาแค่คนเดียวคือหยุดหมดเลยนะครับน่าเกรงขามขนาดไหน
これでいい。
เอาละสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ